สวัสดีค่ะทุกคน มาดูข้อความพลังงานจากไพ่ที่อยากจะสื่อถึงทุกคนในคลิปนี้นะคะ พลังงานของ The Temperance The Chariot โอ้ The Empress เนาะ พลังงานของชาวราศีธนู ราศีกรกฎ และผู้ที่เกิดวันศุกร์นะคะ พลังงาน The Temperance สื่อว่าสถานการณ์เนี่ยนะคะ หรืออาจจะเพิ่งเกิดขึ้นเร็วๆนี้ก็เป็นได้นะ มันเหมือนกับว่าผ่านช่วงสถานการณ์การเยียวยาความรู้สึกอะ เป็นช่วงที่แบบว่าถ้ามองคือเหมือนแบบเยียวยาใจอะประมาณนั้นนะคะ แต่บอกได้เลยว่าพลังงานนี้มันเหมือนกับว่า คุณไม่ใช่คนที่แบบว่า ยอมเจ็บยอมทนเหมือนเมื่อก่อนแล้วนะ ตอนนี้คุณเป็นคนที่เริ่มที่จะเหมือนจัดสรรคัดกรองไต่ตรอง เรียนรู้แล้วว่าอะไรควรที่จะเลือกเก็บอะไรควรที่จะเลือกปล่อยไปอะไรประมาณนั้นนะคะ คือถ้ามองก็คือเลือกที่จะเลือกสิ่งดีๆให้กับตัวเองแล้วอะอืมนะคะ ทีนี้ยิ่งมีพลังงานของ The Chariot บอกเลยว่าตอนนี้มันเหมือนกับว่า คุณเป็นคนที่บอกกับตัวเองว่านับจากนี้คือไม่ให้คนมากำหนดเส้นทางชีวิตของคุณละ มันไม่ได้ขึ้นอยู่กับใครละ ถ้ามองคือเหมือนเหมือนกับถ้ามีคู่ชีวิตหรือว่าคนรักก็สื่อเหมือนเป็นอิสระ ชีวิตนี้เป็นของคุณนะคุณได้อิสระคืนมา เพราะฉะนั้นถ้ามองคือ The Temperance อาจจะจบความสัมพันธ์มาแล้วอยู่ในช่วงเยียวยาหัวใจของตัวเอง แต่คุณก็บอกกับตัวเองว่านับจากนี้ไปคือฉันได้ความเป็นอิสระมาแล้วก็คือโสดนั่นแหละนะคะ แล้วสิ่งสิ่งนี้มันเป็นอะไรที่คุณบอกกับตัวเองว่าชีวิตคุณต้องดีขึ้น ชีวิตเป็นของคุณ คุณจะทำอะไรก็ได้ที่ทำให้ตัวคุณในทุกๆวันมีความสุข คุณจะกำหนดเส้นทางของชีวิตของคุณ มันไม่ขึ้นอยู่กับใครละ อืมนะคะ เพราะคุณจะเป็นคนกำหนดชีวิตของคุณให้เดินไปเองว่าจะไปในทิศทางไหน และยิ่งมีพลังงานของ The Empress เป็นอะไรที่บอกได้เลยว่า ถ้าในช่วงนี้มันอาจจะอยู่ในช่วงที่คุณกำลังเริ่มต้น เดินทางตามสิ่งที่คุณอยากจะทำ อยากจะเป็น อยากจะมีในเส้นทางของชีวิตของคุณ ซึ่งบอกได้เลยว่าพลังงานของ The Empress เนาะ ความรักความอุดมสมบูรณ์ การที่ประสบความสำเร็จนะคะ มันรออยู่แล้วอะซึ่งพลังงานนี้มันก็เป็นอะไรที่บอกว่า เชื่อเถอะค่ะว่าเมื่อไหร่ที่คุณเลือกที่จะมาโฟกัสเส้นทางชีวิตของคุณกำหนดเส้นทางชีวิตของคุณโดยที่ไม่ต้องขึ้นอยู่กับคนอื่นนะ มันเหมือนกับว่าคนเราเมื่อกลับมารักตัวเองเห็นคุณค่าในตัวเองอะมันจะมีพลังมหาศาลมากนะ ในการที่จะทำให้ตัวเองดีขึ้น ถึงแม้ว่าในวันนั้นในวันที่เริ่ม พลังงานหรือว่าความพร้อมมันอาจจะแบบ ไม่ได้แบบว่า ถึง เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ แต่มันก็เป็นการเริ่มต้นด้วยพลังใจที่บอกกับตัวเองว่า จะเป็นคนที่กำหนดเส้นทางของตัวเองโดยที่ ไม่ให้ใครมามีอิทธิพลหรือว่าไม่ต้องขึ้นอยู่กับใครอีกแล้ว ประมาณนั้น สุดท้ายเชื่อเถอะค่ะว่า มันเป็นอะไรที่บอกได้อย่างชัดเจนว่า สิ่งดีๆ ความอุดมสมบูรณ์จากความรักของคุณนี่แหละ รอคุณอยู่ เพราะฉะนั้นจงมุ่งมั่นนะคะ ในการที่ทำตามในสิ่งที่คุณอยากจะทำอยากจะเป็น อยากจะมี อยากจะไป อืมนะคะ เรามาดูซิเรื่องราวมันเป็นยังไงนะคะ มันเกิดอะไรขึ้น มาดูเรื่องราวจากไพ่นะคะ พลังงานไพ่ที่ได้นะคะ สองถ้วย สี่ไม้เท้า พลังงานของ The Hierophant เดี๋ยวเรามาดูไพ่ก่อนนะคะ พลังงานของอัศวินถ้วยนะคะ มีพลังงานของเด็กถือไม้เท้า Judgment พลังงานเก้าดาบ พลังงานของ The พลังงานเหรียญ พลังงานของ The Wheel of Fortune แสดงว่า มันจะมีในลักษณะที่คุณไปข้างหน้า แต่จะมีสิ่งเก่าวนกลับมา อันนี้คือพลังงานไพ่ที่ขึ้นมาเนาะ เรามาดูกัน สิ่งเก่าคืออะไร ก็คือสิ่งนี้แหละ พลังงานของ สองถ้วยนะคะ สิ่งเก่าก็คือคนที่เคยเป็นคู่ชีวิตของ แสดงว่า ถ้ามองคือคนที่เคยเป็นคู่ชีวิตของคุณนะคะ จะวนกลับมา ถ้าสื่อถ้ามันจบความสัมพันธ์กันไปแล้ว อืมนะคะ คนคนนี้จะวนกลับมา มีโอกาสที่จะ วนกลับมาหาคุณอีกครั้งหนึ่ง เพราะถ้ามองคือในตอนนี้พลังงานของเขาคนนั้นน่ะ เขามีความคิดความรู้สึกว่า ถ้าสื่อว่ามันมีการจบความสัมพันธ์กันไปเนาะ อาจจะเป็นระยะเวลานะคะ ถ้านานสุดเนี่ย ถ้าดูตามพลังงานนะภายอาจจะสิบสี่ปีนะคะ สิบสี่ ปีในความสัมพันธ์มันได้มีการจบลง คุณกับเขา จบเลิกลากันไปนะคะ แต่สุดท้ายแล้วในวันที่คุณน่ะมุ่งมั่นตัดเขาออกไปจากเส้นทางชีวิตของคุณละ คุณได้อิสระคุณเป็นโสด อืมนะคะกำหนดเส้นทางชีวิตของคุณเอง ต่อมาพลังงานไพ่ที่สื่อมา นั่นก็คือในวันที่คุณเปลี่ยนไปจากเดิม คนคนนั้นจะวนกลับมา ก็คือคนที่คุณเคยรัก คนที่คุณเคยฝากความหวัง ถ้ามองคือมีพลังงานของสี่ไม้เท้าแสดงว่าสร้างครอบครัวด้วยกันมาแล้วด้วยนะคะ ซึ่งบอกได้เลยว่า มันมีพลังงานของ The Hierophant แสดงว่าคุณกับเขาคือแต่งงานถูกต้องอยู่กินกันแบบถูกต้องตามกฎหมายแหละ อืมนะคะ เพียงแต่ว่าตัวเขาเองนะคะ อาจจะมีในสภาวะที่ไปจีจะคือพลังงานของแบบ อัศวินถ้วยอะ เป็นอะไรที่สื่อได้นะคะว่า คุณรักเขา อืมนะคะ เคยฝากความหวังว่ามีความมั่นคงอ่ะ เพราะมีการแต่งงานถูกต้องตามขนบธรรมเนียมประเพณีนะคะ แต่สิ่งที่มันเกิดขึ้นก็คือตัวเขาเองนะคะ อาจจะเป็นในสภาวะที่แบบนอกลู่นอกทางบ่อยอ่ะ อืมนะคะ มันก็เลยเป็นพลังงานที่ทำให้คุณรู้สึกเหมือนแบบว่า อยู่ไปก็รู้สึกบอกกับตัวเองว่าอยู่ไปก็คือไฟความรักไฟความสุขมันก็เริ่มที่จะแบบจะมอดนะ ก็เลยอยากที่จะเริ่มต้นใหม่ ซึ่งสุดท้ายแล้วมันก็มีในเรื่องของการจบความสัมพันธ์ เพราะมีพลังงานของ The Temperance นั่นก็บอกได้เลยว่าในวันที่จบคุณก็ยังรู้สึกผูกพันนะ แต่คุณก็มีความมุ่งมั่นมากกว่าไง พลังงาน The Chariot ในการที่จะแบบตัดจบแล้วเลือกเดินออกมากำหนดเส้นทางชีวิตของคุณเอง บอกได้เลยค่ะว่าอนาคตนะคะ สิ่งที่คุณทำเพื่อตัวเอง สิ่งที่คุณตั้งใจทำผลลัพธ์ดีๆรอคุณอยู่นะคะ แล้วมีพลังงานของ Judgment เป็นอะไรที่แบบยืนยันได้เลยนะว่า คนในอดีตของคุณนะเขากลับเขาต้องการจะกลับ เขาอาจจะกลับมาในสภาวะที่แบบสำนึกผิด แล้วมาขอแก้ตัวแก้ไข เริ่มต้นใหม่ในความสัมพันธ์กับคุณ ซึ่งก็บอกได้เลยว่า ถ้าคนคนหนึ่งเคยเลิกรากันไปแล้ว จบความสัมพันธ์กันไปแล้ว เขาอาจจะไปเริ่มต้นใหม่ เพราะมีพลังงานของเนี่ยนะคะ การเริ่มต้นใหม่ ตัวเขาเองอาจจะไปเริ่มต้นใหม่ ลองนึกดูว่าถ้าการเริ่มต้นใหม่ของเขาอ่ะ เป็นไปได้ดี เป็นไปได้สวย มีความสุข ทำไมก็ถึงอยากจะ ถูกไหม อันนี้คือให้มองคิดทบทวนไตร่ตรองไปด้วยกันนะคะ คือมันเป็นพลังงานที่เหมือนเหมือนแบบ อยู่กับเขามาตั้งนานอ่ะ สิบสี่ ปี แต่เขาก็ยังไม่เลิกเจ้าชู้ จนสุดท้ายคุณก็เริ่มที่จะหมดไฟในความสุขละ อยากจะไปเริ่มต้นใหม่ จนตัดสินใจเด็ดขาดเลือกเส้นทางของตัวเอง เยียวยาตัวเองได้ละ คุณเปลี่ยนเป็นคนใหม่ละ เขาวนกลับมา ลองนึกดูว่าไอ้คนที่วนกลับ มันเป็นเพราะอะไร ถ้าคนใหม่ดีจริง เขาอยากจะวนกลับมาทำไม ถ้าสิ่งใหม่ที่เขาเลือก มันทำให้เขามีความสุขจริง เขาจะวนกลับมาทำไม อืม นะคะ เพราะถ้าเขาเลือกที่จะรักคุณตั้งแต่แรก เขาจะไม่ทำให้คุณเสียใจ แล้วก็จะไม่ยอมเสียคุณไปตั้งแต่แรกอยู่แล้ว ตอนนี้มันผ่านไปก็คือมันเหมือนกับจบกับคุณแล้วไปเริ่มต้นกับคนใหม่ ท้ายสุดแล้วอยากจะกลับเข้ามาเริ่มต้นกับคุณอีกครั้งหนึ่งนะคะ ให้คุณลองคิดดูดีๆแล้วกัน ลองไตร่ตรองคิดไปพร้อมๆกันนะคะว่า คนคนนั้นจะกลับมาทำไม ถ้าเกิดว่าความสัมพันธ์ใหม่ที่เขาเลือกมันเป็นไปอย่างสวยงามหรือมีความสุข อืม นะคะ ลองนึกดู ส่วนมากจะกลับมาเพราะหนึ่งละนะคะ อาจจะไม่มีที่ไป ความสัมพันธ์กับคนใหม่ไม่ได้เป็นไปตามอย่างที่เขาคาดคิด ประมาณนี้ก็อาจจะเป็นไปได้ ลองนึกดูนะคะ เพราะมีพลังงานเก้าดาบเนี่ยมันเป็นอะไรที่สื่อได้ชัดเจนนะ ว่าไปเริ่มต้นใหม่จริงๆแล้วอ่ะไม่ได้มีความสุขนะคะ แต่เป็นพลังงานที่คนคนหนึ่งกลับมานั่งคิด มานั่งโทษตัวเองว่าเฮ้ยทำไมตอนนั้น ไม่รั้งคุณไว้ทำไมตอนนั้น ถึงมีความรู้สึกที่แบบว่า อยากจะเลือกสิ่งใหม่ ตื่นเต้นกับสิ่งใหม่ๆ คนที่อยู่เคียงบ่าเคียงไหล่กันมาตั้งหลายปี แต่งงานใช้ชีวิตคู่ร่วมกันมามีลูกด้วยกันมาตั้งหลายปี อืม คือเพิ่งมาคิดได้เมื่อคุณเปลี่ยนนี่แหละ อืม มันเป็นอะไรที่เขาโทษตัวเอง เหมือนเขารู้สึกว่าเขาทำผิดพลาดครั้งใหญ่อะ ซึ่งในตอนนี้พลังงานที่มันเกิดขึ้นก็คือใช่แหละ เขาอยากมานะคะ เพราะมีพลังงานของ The Star สิ่งที่เขาหวังก็คือการกลับมาของเขาอ่ะ คุณจะยังให้โอกาสในการเริ่มต้นใหม่กับเขาอีกครั้งนึงนะคะ เพราะสิ่งที่เขารู้อยู่แก่ใจก็คือ เขาเป็นคนทำให้คุณทุกข์ เขาเป็นคนที่ทำผิดต่อคุณนะอืมนะคะ แต่ก็ยังมีหวังว่าคุณยังจะให้โอกาสในการที่จะให้เขาอ่ะกลับมาแก้ไขปรับปรุงตัวเองและเริ่มต้นใหม่อีกครั้งหนึ่ง อันนี้คือพลังงานของเขาหรือเธอคนนั้นนะ ที่เคยจบความสัมพันธ์กับคุณไปแล้วนะคะ แล้วมีพลังงานสี่เหรียญ เป็นอะไรที่บอกได้เลยว่า ถ้ามองคือมันเป็นอะไรที่แบบเฮือกสุดท้ายอ่ะ ที่สูญเสียไม่ได้อ่ะ เออ ถ้ามองคือเป็นอะไรที่แบบว่า ต้องโอบกอด ต้องแบบยื้อต้องยึดไว้อ่ะ ถ้าไม่มีมันเหมือนกับว่าชีวิตอยู่ไม่ได้แล้วคำว่าชีวิตอยู่ไม่ได้ต้องมองอีกนะว่า อยู่ไม่ได้เพราะความรู้สึกหรืออยู่ไม่ได้เพราะไม่มีอันจะกินนะคะ อันนี้ก็คือให้ลองมองดูจากความเป็นจริงเนาะอืมนะคะ ซึ่งบอกได้เลยว่าพลังงานสี่เหรียญเนี่ยมันสื่อว่าเขาไม่ยอมปล่อยคุณค่ะ เขาจะกลับมาง้อแบบเต็มที่ พลังงานนี้มันเหมือนกับว่าถ้าปล่อยให้หลุดมือ เหมือนชีวิตเขาจะอยู่ลำบากกัน เพราะฉะนั้นสิ่งที่มันเกิดขึ้นในความคิดของเขาก็คือเขาจะไม่ยอมปล่อยคุณไป จะกลับมาง้อคุณอย่างหนักนะคะ สุดท้ายนี่แหละพลังงาน The Wheel of Fortune นะคะ มันเป็นอะไรที่แบบว่าคุณเดินไปข้างหน้า แต่เขาหมุนวนกลับมา ทุกสิ่งที่คุณเคยทำให้กับเขา เขาอยากจะกลับมาเพื่อที่จะได้สิ่งสิ่งนั้นเหมือนเดิม ซึ่งถ้ามองนะ ถ้าคุณเคยเป็นคนที่ยอมเขา ในตอนนี้ความคิดของเขาอ่ะ มันเหมือนกับว่า เขาน่าจะง้อคุณได้ อันนี้คือพลังงานของเขานะคะ มันเป็นอะไรที่สื่อว่าถ้าถามว่า เขาสำนึกผิดไหมมันก็ไม่ได้แบบในเชิงสำนึกผิดน่ะ แค่รู้สึกว่าเฮ้ยมีของดีอยู่กับตัวขนาดเนี้ยทำไมถึงไม่คิดที่จะรักษาทำไมถึงไม่เห็นค่า เออก็เลยเป็นอะไรที่แบบว่าพยายามที่จะเกาะพยายามที่จะยึดไว้ อันนี้ก็คือตามหน้าไพ่ที่ขึ้นมาสำหรับเขาหรือเธอคนนั้นที่ต้องการที่อยากจะ ถ้ามองถ้าถามว่าเสียดายไหมก็คือเสียดายแหละถึงพยายามที่จะโอบกอด ถึงพยายามที่ไม่อยากที่จะปล่อยอืมนะคะอยากจะกลับมาเป็นเจ้าเข้าเจ้าของเหมือนเดิมอะไรประมาณนี้นะคะทีนี้มาดูเนาะส่งท้ายไพ่อยากจะบอกอะไรกับคุณนะคะอืม พลังคะ ไพ่บอกว่า เหมือนเป็นข้อความที่สื่อว่า ถ้ามองในตอนเนี้ย มันเหมือนกับเขากำลังได้รับผลการกระทำอะ สิ่งที่เขาได้เคยทำกับคุณหรือกับใครก็แล้วแต่ ในตอนนี้ดูสภาพนะคะมันเหมือนกับว่า ทุกข์แล้วก็เครียด สื่อลิงก์กันกับพลังงานของเก้าดาบมากเลยอืมนะคะเป็นอะไรที่บอกว่านั่งเครียดนั่งเศร้า คือถ้าไม่รีบง้อคนมันก็เหมือนกับแบบ ชีวิตจะอยู่ลำบากอ่ะเออนะนั่นก็สื่อได้เลยว่าบางทีอ่ะคนคนนี้กลับมาอาจจะสื่อถึงในพลังงานที่แบบว่า ไม่มีที่จะไปแล้วอ่ะ เพราะตอนนี้มันเหมือนกับว่าเขาแบกรับผลการตัดสินใจของเขาเนี่ยมันคือช่วงสภาวะที่เขากำลังชดใช้อ่ะ สิ่งที่เขาได้ตัดสินใจหรือว่าทำกับคุณอืมนะคะ ข้อความพลังงานมาเนาะเรา ข้อความเนี้ยนะคะถ้ามองถึง สื่อถึงภูเขาเห็นไหมนะคะ สื่อถึง อะไรที่อยากจะบอกคุณนะว่าถ้าเขากลับ อย่าให้โอกาสหรืออย่าเชื่อใจง่ายๆ ถ้าคุณจะให้โอกาสนะ สื่อถึงว่าต้องให้เขาพิสูจน์นะดูภูเขาสูงแค่ไหนนั่นแหละต้องให้เขา พิสูจน์ ให้คุณเห็นน่ะ อืมไม่ใช่แค่คำพูด นะคะถ้าคุณจะให้โอกาสคนคนนี้นะคะการตัดสินใจถ้าคุณอยากจะให้โอกาสของเขา ไพ่บอกว่าคุณต้องให้เขาพิสูจน์ในการที่จะปีนตรงนี้ก็คืออุปสรรคอะไรต่างๆแหละ ให้ระยะเวลาในการพิสูจน์ อย่าให้เขาวนกลับมาได้ง่ายๆอืมนะคะต่อมานะคะ พลังงานนี้เป็นอะไรที่บอกว่าการเปลี่ยนแปลง ของชีวิตของคุณซึ่งมันก็เป็นอะไรที่แบบบอกได้อย่างชัดเจนอะเหมือนพลังงานของ The Wheel of Fortune อะว่า ชีวิตในตอนนี้ของคุณอะเปลี่ยนแปลงคือความสุขเริ่มกลับมาแล้วอะนะคะ ซึ่งมันก็เช่นกันตัวเขาเอง ก็ อยากวนกลับเข้ามา ในความสัมพันธ์ กับคุณอีกครั้งหนึ่งอยากกลับมาเริ่มต้นใหม่อ่ะอืมนะคะซึ่งคุณก็ต้องคิดไตร่ตรองดีๆแหละนะคะว่าการกลับมาของเขา เขาสำนึกผิดจริงๆไหมซึ่งถ้าดูจากหน้าไพ่เหมือนเป็นอะไรที่บอก มีแนวโน้มมาก คือไม่มีที่ไป ในความเป็นจริงลองคิดดู ถ้าสิ่งที่เขาเลือกมันดีจริง จะกลับมาทำไม ถูกไหม อันนี้คือลองคิดนะคะ และสิ่งที่เขาเห็นในตอนนี้คือคุณมีความสุข สิ่งที่เขาอยากได้จากคุณคือ อะไรที่คุณเคยให้กับเขา เขาอยากจะเอากลับมาเป็นของของเขาอีกครั้งหนึ่ง มันเลยเป็นพลังงานที่เขาอยากจะกลับมานะคะ เพราะฉะนั้นการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้พลังงานไพ่อะจึงสื่อกับคุณนะคะว่าบางคนน่ะนะคะอกมันก็มีในสภาวะของการเริ่มต้นใหม่ แต่การเริ่มต้นใหม่ของคุณน่ะมันได้เริ่มต้นขึ้นนะ มันได้เริ่มต้นขึ้นแล้วตั้งแต่วันที่คุณน่ะตัดสินใจบอกกับตัวเองว่าคุณจะเป็นคนกำหนดเส้นทางชีวิตของคุณ เพราะฉะนั้นถ้ามันมาถึงนะจุดที่จะต้องเปลี่ยนแปลงอีกครั้งหนึ่งกับคนคนนี้กลับมา ถ้าคุณจะให้โอกาสก็อย่างที่ไพ่บอกว่าต้องให้เขาพิสูจน์ให้เห็น อืมนะคะ คือเป็นหน้าที่ของเขาในการที่จะให้เขาพิสูจน์ เนี่ย ปีนป่ายเข้าไป อุปสรรคหรือปัญหาอะไรต่างๆ พิสูจน์ให้คุณเห็นนะคะ แต่ถ้าคุณเลือกที่จะตัดจบหรือว่าเริ่มต้นใหม่ ซึ่งก็เชื่อเลยค่ะว่ามันจะเจอสิ่งดีๆอยู่แล้วเนี่ย เห็นไหม พลังงานของ The Empress รอคุณอยู่นะคะ ตัวเนี้ยคือเป็นอะไรที่แบบไพ่บอกชัดเจนอะเพราะว่าพลังงานของ The Empress คือความสมบูรณ์ความสำเร็จที่มันรออยู่ ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยมันเกิดจากการที่ตัวคุณน่ะรักตัวเองเห็นคุณค่าให้กับตัวเองนั่นก็สื่อถึงว่ามีการสร้างคุณค่าสร้างความหมายให้กับตัวคุณเอง มีการพัฒนาตัวคุณเองไปเรื่อยๆ ไม่หยุดในการที่จะนะคะ ซึ่งบอกได้เลยว่าบางทีอ่ะข้อความที่ไพ่อยากจะสื่อเหมือนกับว่า อย่าให้คนที่เคยทำลายคุณ กลับเข้ามาในชีวิตได้ง่ายๆ ถ้าคุณอยากจะให้โอกาสคนคนหนึ่งนะ อืมนะคะ ต้องให้เขาพิสูจน์ตัวเอง ให้เห็นจนคุณมั่นใจ อย่าลืมว่าความเจ็บที่คุณได้เจอมา มันไม่ใช่เรื่องเล่นนะ มันเจ็บจริง เชื่อว่าถึงคุณจะ move on ได้ แต่คุณไม่นะคะ เพราะฉะนั้นมองว่าตอนเนี้ยในเมื่อคุณไม่ใช่คนคนเดิมละ คุณเป็นคนที่เห็นคุณค่าในตัวเองเนาะ พลังงานของ The Empress รักตัวเองนะคะ จงทำอะไรเพื่อตัวเอง จงมาโฟกัสที่ตัวเอง ถ้าคิดอยากจะให้โอกาสเขาก็นั่นแหละนะคะ ให้เขาพิสูจน์ตัวเองเป็นหน้าที่ของเขา ให้เขาพิสูจน์ด้วยเงื่อนไขต่างๆแหละ ที่คุณเสนอ หรือตั้งเงื่อนไขกับเขา อืมนะคะ เพื่อที่จะให้เขาแสดงความจริงใจว่า เอ้ย เขากลับมาไม่ใช่เพราะว่า ไม่มีที่ไปไม่มีทางไป หรือว่าหมดทางอะไรประมาณนั้นนะคะ และอย่าลืมว่าสิ่งที่มันเปลี่ยนแปลงมาตลอดคืออะไร การเริ่มต้นใหม่ เพราะคุณได้เริ่มต้นใหม่แล้ว เพียงแต่ว่าครั้งเนี้ยถ้าจะเป็นการเริ่มต้นอีกครั้ง มันจะเป็นการเริ่มต้นกับคนเดิมที่คุณจะให้โอกาส หรือถ้าคุณไม่ให้โอกาส มันก็จะมีคนใหม่สิ่งใหม่ ๆ เข้ามา ให้คุณเริ่มต้นอยู่ดีนะคะ สุดท้ายถ้าดูจากหน้าไพ่เนาะการกลับมาของคนคนนี้นะคะ ถามว่าสำนึกผิดไหมแค่บางส่วนนะคะ ถ้าดูโดยรวมแล้วมันเหมือนกับเขาไม่มีที่ไปมากกว่า อืมนะคะ เพราะว่าสิ่งที่เขาคิดสิ่งที่เขาเลือกสิ่งที่เขาตัดสินใจไว้อะมันไม่เป็นไปตามที่คิด เขาถึงอยากจะกลับมาและอยากได้สิ่งที่คุณเคยให้เขากลับคืนมาเป็นเจ้าเข้าเจ้าของไม่อยากจะปล่อยคุณไป อันนี้คือพลังงานที่แบบสื่อได้อย่างชัดเจนว่า เขาจะพยายามง้อคุณเต็มที่ ถ้าคุณให้โอกาสเริ่มต้นใหม่กับคนคนนี้ ก็ให้เขาพิสูจน์ตัวเขาเองนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ คนคนนี้บอกได้เลยว่า แต่สำนึกผิด ร้อยเปอร์เซ็นต์ไหมแค่บางส่วนนะคะ โดยรวมอาจจะไม่มีที่ไปและอยากได้สิ่งที่คุณเคยให้ การกลับมาของเขานะคะ ถ้าคุณอยากให้โอกาสก็นั่นแหละ ให้เขาพิสูจน์ตัวเองเนาะ อย่าใช้ความใจอ่อนหรืออะไรต่างๆที่มันเป็นความรู้สึกนะคะ เป็นในสภาวะที่ยอมใจอ่อนให้เขาอ่ะกลับเข้ามาทำลายคุณได้ง่าย ๆ เหมือนในอดีตนะคะ นี่คือพลังงานที่ไพ่อยากจะสื่อถึงคุณเนาะ แล้วเราเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ ทุกคนโชคดีมีความสุขทุกท่านค่ะ บ๊ายบาย